ตาดีๆหล่อๆล่ำๆเออเอามายืนร้องฮะ
ละเมอ ละเมอ
แอบเมื่อกี้เห็นนะ ยืนมองพี่ตุ้ยหันหลังอยู่แอบมองหลังกับบั้นท้ายพี่ตุ้ยอยู่
ตัวใหญ่มากเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ย
เออ
ซ้อมอีกอะไร
เอาตัวใหญ่
อะไร เออกล้ามโตไงเออ
เอ อกล้ามกล้ามเป็นมัดๆเออ
มัดไหนบ้างก็ไม่รู้
หลายมัดเลยทีเดียว
นะคะ แต่ตอนนี้ซอยเช็คกันอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตุ้ยด้วยค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไปถามก่อนว่าจะออกไหม
แค่นี้เหรอ
ฮะอ๋อเล่นดีบีอ๋อเล่นเล่น iPhone อยู่
ไม่ว่าง
เล่น iPhone อยู่บอกยังไม่ออกเสียงเบามาก
ไม่ใช่เสียงเบาเกินไป
เออ
เมื่อกี้ขอแค่เสียงปรบมือไง
ขอเสียงกรี๊ดไว้ได้ไหม
เออ
เออเต็มที่เลยได้ไหมคะไหนๆเรามาไกลแล้วเราอย่าให้เสียแรงนะคะที่จะได้พบกับพี่ตุ้ยเขาบอกว่าเป็นพระเอกจากละครดังเงาพรายเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูว่าผีจะจับอะไรกันวันนี้
อุ้ยเอออ่ะมาดูกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมไหมคะที่จะพบกับคุณตุ้ยขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณตุ้ยเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเอาขอเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีด้านบนสุดด้วยฮะ แหมข้างนี้สูงจัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาคงไม่ได้มีไว้หักคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้าช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาครับใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย สวัสดีพนักงาน Krungsri ด้วยนะฮะ สวัสดีนะฮะ ขอเสียงพนักงานหน่อยเร็วดังๆนี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักก็มีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่ยากจึงคิดจะมาอกไม่ได้มีไว้หักอกต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกมาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับธนาคาร Krungsri นะครับผมเยอะแยะมากมายครับกับธุรกรรมที่ให้มาเลือกสรรหากันได้นะครับพนักงานสาวสวยยืนรอรับเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนี้เขาอาจจะหันเหมาหาผู้ชายหน้าตาไม่ค่อยดีแต่มองไม่ค่อยเบื่อนะฮะมายืนอยู่ข้างหน้าเวทีแล้วนะฮะแต่ รับรองครับยังมีพนักงานที่รอรับอยู่ข้างหลังอยู่นะฮะเปิดธุรกรรมวันนี้ฮะขอบอกว่าวันนี้เขาจะมีการจับฉลากลุ้นรางวัลสามชั้นฮะชั้นบนสุดเนี่ย <laughs> มอเตอร์ไซค์ฟีโน่ใหญ่มากนะฮะมอเตอร์ไซค์ที่สูงมากฮะลองลองลองดูนะฮะลองลองมาฮะ Hello อีตะ Krungsri เปิดธุรกรรมได้ฟีโน่โอเค อย่าโนอย่าโนนะโอเคนะฮะมันจะมีซับวิ่งข้างล่างนะฮะลองไปแปลดูแล้วกันนะฮะ